เพียงหายใจเข้าออกแบบนี้นะ สามารถเปิดตาที่3ได้ จริงหรือเปล่า นี่คือคำถามนะ หมอภา Magic of Love ขอยืนยันและฟันธงค่ะ ว่าเป็น สิ่งที่จริงนะ คือแต่หลักการหายใจของการเปิดตาที่3นั้น เราต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวตนของเรา สามารถเข้าถึงภายในของเราได้อย่างแน่นอนและทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร รับประกันได้ว่าคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และทำให้ผิวพรรณรูปร่างหน้าตาของคุณดีขึ้น คุณก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะ และ เมื่อก่อนนะหมอภาก็คือประมาณเกือบ10ปีแล้วนะ เกือบ10ปีมาแล้ว คือหมอภาไปหาพี่สาว ตอนนั้นพี่สาวอายุประมาณ60กว่านะ แล้วเขาเจอหน้าหมอภาครั้งแรกเขาบอกตกใจบอกว่า เอ้ย นึกว่าแม่มาใช่ไหมถ้าพี่สาวอายุ60กว่าแม่ก็ต้องประมาณเกือบ80ใช่ไหมคิดดูเอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไง หลังจากณขนาดนั้นอะหมอภาเริ่มมาดูแลตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองและหมอภาก็เลย เข้ามาฝึกในเรื่องของการนั่งสมาธิหรืออะไรต่างๆใช่แล้วก็มาเปิดร้านในเรื่องของการขัดหน้านวดหน้าด้วยนะคะ คือ ช่วงนั้นและตอนนี้คือหมอภามีความรู้สึกว่าสิ่งที่หมอภาได้รับอ่ะมันมีคุณค่ากับชีวิตมากๆเลยหมอภาจึงต้องการที่จะแบ่งปัน เพราะฉะนั้นจึง คิดหาวิธีที่ว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าถึง ความลับและเป็นทางตรงได้โดยง่ายที่จะเข้าถึงในเรื่องของการเปิดตาที่3หรือทำให้ภายในของเราสงบได้นั่นเองนะคะ เข้ามาถึงก่อน นี่คือหลักการหายใจง่ายๆ คือสร้างคุณค่าให้กับชีวิตนั่นก็คือการหายใจแบบ ช้าๆ ยาวๆ ลึกๆ นะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีนะ เพราะว่าเราจะทำให้ มวลพลังภายในร่างกายของเราดีอยู่แล้ว และอีกอย่างคือการหายใจแบบ ซาบซึ้งสุดๆ แบบซาบซึ้งแบบ กตัญญู รู้คุณต่อสิ่งนั้นๆนะ คือถ้าเกิดว่าบางคนก็คิดว่าสมมติว่าเรารู้สึก ทำงานหรือรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ คือตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมมวลพลังมันก็คนละอย่างกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหมือนทำงานรู้สึกเครียดแต่เรารู้แล้วนี่ว่า หลักการหายใจที่ดีมันเป็นยังไงเราก็เปลี่ยนจากตรงนั้นเป็นการซาบซึ้งนึกถึง ถ้าเราเราเครียดต่อสิ่งนี้เราก็เห็นคุณค่าของอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นว่าเรามันมีคุณค่าเราอาจจะนึกถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องสถานที่หรือลูกอะไรหรือคนที่คุณรัก คุณกตัญญูหรืออะไรก็ได้เนี่ย นึกถึงท่านแล้วก็หายใจลึกๆยาวๆ สัก 2-3 ครั้งนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนโล่งปลอดโปร่งเพราะอะไร คุณดึงพลังที่ดีคือความแฮปปี้สุดๆของคุณเข้าสู่ภายใน คุณดึงพลังที่ มีพลังนั่นคือชีวิตของคุณเหมือนกับเป็นพลังชีวิตของคุณเข้าสู่ภายในและขับ สิ่งลบๆออกเข้าสู่ภายนอก อย่างด้วยความเชื่อจากใจของคุณจริงๆค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือนี่คือรูปแบบการหายใจอีกรูปแบบหนึ่งที่หมอภาจะนำเสนอและอีกรูปแบบหนึ่งที่จะเปลี่ยนตัวตนของคุณได้ให้เห็นชัดเจนอีกนั่นก็คือการหายใจเข้า ท้องป่องใช่ก็ทิ้งไว้นับถึง10ถึง5ถึงอะไรก็ได้และแตะคุณตามสบายเอาที่สบายใจนะคะค่ะ แล้วก็หายใจออกแต่เน้น ช้าๆนะคะ แล้วก็ให้แฟบแฟบก็แฟบแฟบสุดๆคือเข้าสุดๆแฟบสุดแล้วก็ ค้างไว้ ค้างไว้ก็คือ ให้นับได้นานที่สุดเท่าที่เรา คือจุดคำว่าแฟบนี่แหละให้ใจของเราอ่ะจดจ่ออยู่กับ ตรงท้องแฟบเราจะรู้สึกเหมือนมันเสียวๆใช่ไหมเพราะว่ามันจะไป กระทบกับ กุณฑาลินี กุณฑาลินีคืออะไรคะ มันเป็นเหมือนกับอีกชีวิตหนึ่ง ที่จะทำให้เราเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเพราะว่าถ้าตรงนี้ จุดตรงเนี้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ย บ่อยๆใช่ไหมที่ท้องแฟบเงี้ยนะมันจะไปกด กระทบกับกุณฑาลินีมันจะทำให้ กุณฑาลินีได้เกิดการตื่นรู้แล้วมันจะพุ่งขึ้นนะ มันจะเข้าไป จุดตรงนั้นอะจุดกุณฑาลินีมันจะเป็นเขาเรียกว่าประสาทอัตโนมัติ เมื่อมันถูกกระตุ้นที่ถูกจุดถูกจังหวะปั๊บปั๊บ มันจะพุ่งขึ้นมา ตรงนี้ ใช่ไหมคะ แล้ว ตรงนี้ จะพุ่งจริงๆแล้วนะมันจะพุ่งขึ้นมาตรงนี้ก่อน พอตรงนี้ได้ นี่คือจักระที่7ใช่ไหมพุ่งมาจักระที่7ก่อนพอจักระที่7ได้รับพลัง เปิดใช่ไหมเปิดปั๊บ มันจะ สื่อสัมพันธ์มาตรงนี้ คือความเชื่อมสัมพันธ์กันแต่ตรงนั้นยังไม่ต้องนึกถึงนะ อย่าจดจ่อว่าเราจะเปิด เราจะตรงนี้เพื่อพุ่งไม่เอานะ ความอยากยิ่งมากเท่าไหร่ คุณจะไม่ได้รับมัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าทำด้วยความอยาก คุณจงทำด้วยความสุขความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณลงมือกระทำในเรื่องของการหายใจ ไม่ต้องไปลงเลสงสัย ไม่ต้องไปบอกว่า จะถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง มันก็จะไม่ถึง เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แค่นั้นแหละค่ะ อย่าไปคาดหวัง ไม่ใช่คาดหวังสิ อย่าไปเกิดความโลภความแบบอะไรมากเกินไป ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าเกิดความโลภความอยากอะไรที่มากเกินไป ทำด้วยความ happy happy สบายสบาย เพราะว่าคือกุณฑาลินีเหมือนเด็กนะ มันไม่ชอบให้มันชอบความใสสะอาดความบริสุทธิ์ ความจริงใจ ความเชื่อที่เกิน 100% นะคะเข้าใจตรงนี้นะ แค่นั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละ ไม่ต้องลังเลสงสัย ถ้าต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกด้านของคุณ ลงมือทำค่ะ และฝึก แล้วเมื่อกุณฑาลินีตื่น ในร่างกายของเราตื่น เพราะเราตื่นรู้ในเรื่องของลมหายใจของเราแล้ว มันจะเดินทางของมันเอง พลังชีวิตของคุณจะเดินทางเอง เชื่อสิคะ และลงมือทำ ใครมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วคือตอนนี้หมอภายังเปิดไลฟ์สดยังไม่ได้ ไม่รู้มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรหรือสงสัยอะไรเดี๋ยวเข้ามาคุยกันอีกที รักนะคะจากใจค่ะ และเจอกันนะคะ ที่ความสุขที่แท้จริง ชั่วนิรันดร์